ตาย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 พี่น้องป้องปายพี่น้องป้องปายป้าจ๋ามันเกิดอย่างขึ้นกับป้าจ๋าป้าจ๋าให้เบิ่งต้นกระทกลก แล้วก็เพิ่นเป็นมากแล้วเด้อโผโผห้อยก็ลีแล่นอยู่โผ ป้าจ๋ามาตอนแรกว่าป้าจ๋าสิไปแล้วเด้ เพิ่นเป็นมากแล้วเด้อค่ะเพิ่นเป็นมากแล้วเด้อ ป้าจ๋ามีอย่างสิให้เบิ่งคิดเบิ่งคิดเบิ่งดูนี่ป้าจ๋าบ่ได้มโนไปได้นี่เพื่อนๆเบิ่งต้นกระทกลกป้าจ๋า มันงามแค่ใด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 แล้วป้าจ๋าจะให้เบิ่ง ไม่ได้สำคัญที่ลูกนะคะนี่หอยตะลิเลียนนี่เป็นแล้วจ้านี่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  โทรศัพท์ป้าจ๋ากันเนาะนี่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  แล้วมันเกิดอย่างขึ้นพี่น้องป้องปายของยายจ๋าของป้าจ๋า ป้าจ๋ากำลังสิไป โอ้ <laughs> มาเบิ่งดูนี่ ป้าจ๋าไม่ได้มโน พ่อแม่พี่น้องป้องปายมันเกิดอย่างขึ้นกับชีวิตป้าจ๋ามันเกิดอย่างขึ้น ป้า หมู่เขาได้เงินได้คำหมู่เขาได้เงินได้คำ หมู่เขาได้เงินหมื่นเงินแสนโอ้ป้าจ๋า มันเกาะใบเพิ่นเกี่ยวเนาะโอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อป้าจ๋าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว ป้าจ๋านั่งให้อาหารเด็กๆเสร็จแล้วเลยเอ๊ะอีหยังคือด่างๆขาวๆเดี๋ยวเด้อป้าจ๋าให้เบิ่งเด็กๆนี่นี่นี่มื้อนี้นี่นี่ ป้าจ๋ายังได้เฮ็ดคลิปเด็กๆเนาะเพิ่นอันนี้นี่น้องหมาของป้าจ๋านี่ กับบ่ได้หยังป้าจ๋าก็นั่งอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ พอพอบ้านตัดหญ้าแล้วป้าจ๋าก็นั่งเบิ่งคลิปเพื่อนๆไปนำแบบนี้หะนะ ป้าจ๋าเลยหันแวบอันนี้เป็นห้องของอันน่ะ พี่แก้วหรือน้าแก้วมันไม่หยังอันนี้มันคือด่างๆโอ้ยคิดเบิ่งใบเพิ่น ไม่ได้มีสูตรอะไรนะคะ ป้าจ๋าบ่ได้มีสูตรอย่างเด้ นี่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  ฮะเพิ่นสิเป็นตามไปปลายแบบนี้ นี่ พี่น้องป้องปาย <laughs> อุ้ยเสาวรสเสาวรสด่าง เสาวรสด่างพี่น้องนี่ด่างแบบสวยมากเลยเด้อ ป้าจ๋าบ่ได้คิดตัวคนบักหนาวลูกเหงาเลย <laughs> โอ้ยมันเกิดอย่างขึ้นกับชีวิตป้าจ๋า ฮะ แต่หมู่เขาก็คือได้เป็นเงินเป็นคำป้าจ๋าพอได้เห็นอันนี้โอ้ยให้มันเป็นอันนั้นเด้อ ให้มันเป็นยอดซับยอดวิว ให้มันเป็นยอดวิวร้อยวิวพันวิวเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายฝากแชร์ให้ป้าจ๋าแหน่ ป้าจ๋าบ่ได้ขี้ตัวอันนั้นยังว่าอาจจะเป็นโรคเป็นภัยแต่อันนี้เบิ่งดูนี่เพิ่นสิเริ่มเป็นริมๆก่อนเด้ เนี่ย เนี่ยเพิ่นอุดมสมบูรณ์ได้ค่ะเพิ่นเป็นด่างแบบสีขาวชัดสีขาวงามมากเบิ่งเด้อโทร โทรศัพท์ประจ๋ามันมันคือบ่อยากเสถียรปานใดเนาะ เบิ่งดูนี่เพิ่นเริ่มเป็นมาจากในขอบขอบเพิ่นน่ะนะนี่นี่นี่แล้วก็มาแบบนี้นี่นี่ นี่ เออ ป้าจ๋าบ่ได้มาโนพ่อแม่พี่น้องป้องปายนี่ พอตัวนี้โค้งมาแบบนี้มาชื่ออันนี้ก็เฮ็ดให้อันนี้นี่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  โอ้ยป้าจ๋าบ่ได้มาโนเด้อ ป้าจ๋าบ่ได้มาโนซอยฝากเซให้ป้าจ๋ามองดูเสาวรสเสาวรสของป้าจ๋าดิผู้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  ข้างบนมันก็เป็นนะเด้ฮะน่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 ะ น่ะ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 เห็นบ่มันบ่ได้ตายได้ฮะ โอ้ยคือเป็นผู้ด่าง เฮ้ คือเป็นผู้ด่างนี่ป้าจ๋าห้องหลายเด็กๆก็ตื่น เด็กๆก็ตื่นป้าจ๋าไปสังก็ตื่นเต้นดีใจแท้ เออ งงบ่พ่อแม่พี่น้อง งงน้ำป้าจ๋าบ่ฮะ ป้าจ๋าก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น น่ะ เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่แถมเป็นต้นบักใหญ่เลยค่ะเบิ่งดูผู้อันน่ะใบเหลืองที่เพิ่นเป็นใบแก่แล้วเพิ่นพร้อมหล่นอันนั้นเป็นเรื่องปกติอันนะฮะ โอ้ย โอ้ยพระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดฝากไลค์ฝากแชร์ให้ป้าจ๋าด้วยนะจ๊ะเอ้ย หรือว่าเพิ่นอยู่ที่ร่มมากเกินไปบอกเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ป้าจ๋า โอ้ยป้าจ๋าเดี๋ยวเด้อ โอ้ยป้าจ๋าไปหาเก้าอี้มา ป้าจ๋าตื่นเต้นดีใจแห้งห่วย งูสิอันนั้นละเนาะ ฮะ อันนี้ นี่มันไม่ได้ตายนะจะเบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ โอ้ย หรือเพิ่นอยู่ในร่มมากเกินไปบ่อันนี้ป้าจ๋าบ่รู้เด้อ โอ้ยป้าจ๋าตื่นเต้นจนสั่นไปเบิดเลย บ่น่าเชื่อฮะนะนี่นี่นี่ นี่ ป้าจ๋าบ่บ่น่าเชื่อเลยว่าเดี๋ยวเด้อ นี่โอ้ โอ้ นี่ และก็เพิ่นเป็นใบที่สวยมากเลยได้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย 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 โทษเด้อโทษเด้อ นี่ โอ้ย นี่ แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าด่างแท้ ด่างแท้ๆป้าจ๋าเอ้ยแบบนี้มันบอกคะเอิ้นว่าด่างแท้เลยเฮ็ดจังไดสิปลูกได้คะนี่ฮะ เอ้ย ป้าจ๋าลงทุนไปเอาเก้าอี้มาเลยเบิ่งดูนี่ นี่ อุ้ยอุ้ย เพื่อปีนขึ้นเบิ่งนี่มึงดูพ่อแม่พี่น้องนี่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  เฮ้ยนี่ ที่เพิ่นคล้องหากันก็สิเป็นเนาะค่ะ นี่นี่ ต้นมันเนาะค่ะต้นมันค่ะต้นมันค่ะต้นมันค่ะมีหมากมีผลแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ แบบงามเลยค่ะที่เหลืองๆที่ตายๆเนี่ยเป็นแบบว่าใบแก่เพิ่นสิหล่นอยู่แล้วอันนี้ค่ะ ป้าจ๋าพวมสิเงือกไปผัดไม่ยังขาวๆหะนะป้าจ๋าก็เลยมาเบิ่งโอ้ยฝากเด้อค่ะฝากเด้อบ่เป็นเงินหมื่นเงินแสนก็ฝากแชร์ให้ป้าจ๋าหน่อยเด้อค่ะฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจ อันนี้หาด่างแน่นอนแต่ต้นมะพริกมะเขือเนี่ยอาจจะเป็นด่างโลกเนาะค่ะเนาะอุ้ยดีใจดีใจดีใจป้าจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ